ทีดี มันจะออกแล้วทีดี
หยุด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 พัดพัดพัด
เอา
พัด หยุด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 เป๊ะ เป๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหยุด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  ไกลออกมาออกมา ออกมาออกมา
ไอตัวที่นั่งอยู่ออกมา
ออกมาออกมา ออกมาออกมาออกมาไม่เอา ออกมาออกมา ออกมาออกมาไม่เอาออกมา
เพื่อนจะได้ลงคนอื่นจะได้ลงไปทำ
จะโดนแบนในปีหน้าอย่างนี้น่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ไหวนะ กรรมการกอดแล้วอยู่สะบัดอย่างแรงไม่ไม่ไม่น่าเล่นนะอย่างเงี้ยไม่น่าไม่น่า
ปีหน้าจะโดนแบนนะเด็กเนี่ยเขาจะไม่ให้เล่น
ทำเสียเออเอาออกเถอะ
เนี่ยใบแดงอย่างเงี้ยนะปีหน้าเขาไม่เล่นแล้วเนี่ย
ไม่ไหว
ปีหน้าจะไม่ให้เล่นอะไรเงี้ยแบน